เราจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นกันเนาะ ดูใบไม้ ใบไม้กำลังร่วง หนาวอยู่นะคะ หนาวอยู่ แต่ก็ เดินไปเดี๋ยวก็เหนื่อย เออ ห้ามตกร่องนะ <laughs> วันนี้อย่าจับนะกบอะ <laughs> คลองเขาไว้น้ำทิ้ง ไม่ได้คลองเลี้ยงกบให้นั่งจับ
ว่า จะมุดหัวนะลึกเลย
<giggles>
เนื้อโทรศัพท์ไม่ตกหล่นลง
เดิน ๆ อยู่ขาพลิก พลิก กลิ้ง ลงไป <sighs> เป็นเพราะรองเท้ามันลื่นเข้าร่องเนาะ
เข้าใช่
พี่ดูใบไม้ตรงนั้นมันโรย นั่นน่ะ
สวยเนาะ
สวยเนาะ มันสีส้ม สีม่วง โอ้ ใส่หมวก ดูหมวก โอ้โฮ หมวก หลายสีเหลือเกิน
สีสันค่ะสีสัน
สีสัน สีสัน <laughs> อุ๊ย บ้านนู้นสำหรับขาย ขายเท่าไรวะเนี่ย ดูสิ อุ๊ย เขาจะเลี้ยวค่ะมัน <laughs> Sorry <laughs> เขาจะเลี้ยว ดูสีนี้สวย ดู ๆ ๆ สวย ๆ ๆ อา ถ้าเราเอารถมาเราก็จะไม่เห็นธรรมชาติ เราเดินดีกว่า
แต่ว่าคุณการเดินออกกำลังกายมาก
ออกกำลังกาย วันนี้กินข้าวเหนียวไปครึ่งกระติบ
โอ้โห
<coughs> นี่พี่ที่ตรงนี้เห็นไหม
อือฮึ
ที่แรกหนู ที่แรก ที่แรกหนูว่าจะซื้อ ที่ตรงเนี้ย
อืม
เรากะว่า ซื้อแล้วเรามาปลูกบ้านแล้วขายหลังนู้นดีไหม ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ เพื่อน เพื่อนแฟนบอกว่า "ไม่ต้องเอาหรอก" แต่มันขายแพง เฉพาะที่อะแสน แสน 160,000 อะ
อืม
เฉพาะที่ แต่ก็สวยนะ มันต้อง มันติดเนิน มันเนิน
นานเลย
<chuckles> เป็นเนินต้องถมที่เยอะนะ โอ้ เหนื่อย เดินแค่นี้เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยไวจัง <chuckles> แต่ก่อนหนูอะเดิน เดินลงไปนู่น หนูเคยเดินไปเซเว่นเหมือนกันนะ
เออ
<chuckles> เดินคนเดียว สวัสดีค่ะ มาค่ะ เรามาเดินชม ใบไม้ร่วงผลิ
เดินชมเมือง
<chuckles> จะไปเซเว่นอีเลฟเว่น เราลองทดสอบเดินจากบ้านไปเซเว่นประมาณกี่นาทีถึงจะถึงเนาะ
ตั้งเวลายัง
<sighs> Yeah ไลฟ์สดอยู่นี่ อะฮะ
โอเค
Yeah.
<laughs> Yeah, we're trying to walk from home and we're gonna go to 7-Eleven.
แต่บ้านบ้าน
<laughs>
รู้สึกมันชอบแถวนี้สวยดี
อือฮึ Trophy Club มันใหญ่อะพี่ อู้หนาวเว้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ It's cold. Let's go for walk, exercise exercise นะคะ Ooh, beautiful flower. Look at that. Oh, no flower. ใบไม้เปลี่ยนสี ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถกอล์ฟอะพี่
อ๋อ
อือหือจอดรถใหญ่ก็ได้ รถกอล์ฟก็ได้เป็นสนามกอล์ฟอะนะเดี๋ยวจะพาไปเดินไปทางสนามกอล์ฟ <laughs> สีสวยด้วยกัน <laughs> Hi, hello. Hello, hello. How are you? <laughs> I didn't have glasses. We just walk, go for exercise. พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เนี่ย <sighs> โอ้ยเย็นอะมาพี่มา ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนี้มันกำลังเหลืองเหลืองเหลืองสวยมากเลยพี่คุณนายก็ถ่ายวิดีโอสิเอาอือฮึ It's cold, kinda little chill, chilly, chilly. เย็นหน่อยๆค่ะอุ๊ยต้นไม้สวยไหมคะจะสวยไหมดอกไม้เปลี่ยนสีขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักอุ้ยแดดแดด I got sunshine <laughs> sunshine ดีใจดีใจโอ้เดินชนต้นอะไรวะโอ้ยชนไม้พี่ไอ้นั่นพระอาทิตย์แดดออกละนู่นแดดออกแล้วพี่แดดออกแล้วอุ้ยเสียสวยดูดูต้นนี้สวย สวยมากเปลี่ยนสี กี่นาทีจากบ้านไปเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ <laughs> ตอนนี้เราเดินมาประมาณได้หกนาทีแล้วพี่อะคุณนายมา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  Hello everyone. Thank you for visit my channel. Today we're gonna walk from home to 7-Eleven <laughs> and make some exercise. <laughs> I now.
หนาวหนาว หนาวมากเลย อะ หันไปอ้ายบ่าวอ้าปากอู้วูแล้วว่ะ เออ Hiya <laughs> ที่สนามกอล์ฟสวัสดีค่ะ อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> I'm sorry ประเภทไทย รถกอล์ฟมา อือฮึ อือฮึ ฮ่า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  <laughs> มา มาเร็วๆเออหมดแรงว่ะยาย มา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 เจ๊เดินเร็วๆเจ๊ <laughs> ออกกำลังกาย ไม่ได้ให้หยิบน้ำมาด้วยเมื่อกี้ โอ้หยิบมาเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น เดี๋ยวจะดูว่าจากบ้านไปเซเว่นเดินเนี่ยประมาณเท่าไหร่ <laughs> โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วค่ะ ก็ยังชั่วหน่อย เห็นแสงแดดเออชื่นใจดีใจ <sighs> ใครล่ะมันรถไหมเลย ไม่น่าถ่ายรูป เดินไปก็ได้ ไปเชิญ อืม อันนี้เราเดินทางรถเข้า จริงๆเราต้องเดินฝั่งนู้นแต่ก็ไม่เป็นไร เราเดินสนามกอล์ฟ ฝั่งรถกอล์ฟ <laughs> อ้าว จริง ๆ มาตั้งนานแล้วเพิ่ง 9 นาทีเองพี่ ถ้าไปเซเว่น ถึงเซเว่นน่าจะประมาณ 16 นาทีนะ หรือไม่ก็ 20 พาไปชม ซอยใบไม้ร่วงด้วยกันนะคะทุกคน <chuckles> เหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อยนะ เพราะอากาศมันไม่ได้ร้อน อากาศยังไม่ค่อยร้อน
โอ้โหต้นนี้มีกาฝากด้วย
ไหน ไหนกาฝาก
ที่เป็นต้นไม้ต้นไม้กิ่ง
อ๋อ ๆ ๆ กาฝากเหรอ
เขาเรียกกาฝาก
อ๋อ ต้นกาฝาก อ๋อ ที่มันไปทำ
มันเออจะเอามีต้นอื่นมาอยู่ด้วย
อืม ๆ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  กาฝาก อ๋อ ๆ ๆ อ้าว น่ะ คัดจมูกแล้ว ตรงนี้ construction นะคะ แล้วก็มี church ด้วย หมู่บ้านหนู church เยอะมาก เป็นอะพาร์ตเมนต์ มันมี หย่อม มันมีหย่อม หย่อมบ้าน 6 ล้าน 8 ล้าน 10 ล้าน ก็มีอยู่ข้างในสนามกอล์ฟ อืม
อันนี้คือที่มันแบบนี้มันมีเจ้าของหรือเปล่าเป็นป่าๆแบบนี้
ไหนอะ น่าจะมีนะ น่าจะมีนะ มีสิ
มีเหรอนะ
อาจจะเป็นของ church ก็ได้
ไม่รู้มาทำยังไง
เนี่ยอาจจะเป็นของ church ซื้อไว้อะ church อือฮึ นี่ก็ church นะ เวลานั้นเขาก็มากินข้าวกัน อา
โอ้โหต้นไม้เปลี่ยนสี
อ๋อ เปลี่ยนแล้ว ไม่ตาย
น่าจะเป็นโบสถ์
อ้าว ก็ church ไง church ก็คือโบสถ์อะค่ะ Church ก็โบสถ์นั่นแหละค่ะ <chuckles> เอ๊ย อย่าไป นี่หลุมกบเนี่ย ถ้าจะมีกบ เยอะ <laughs> เอาไปจับกบไหม
ตรงนี้นะกระโดด จับปลาตัวนี้ไม่ตกแล้ว
<chuckles> โอเค นี่ ๆ ๆ ไอ้เหมือนงูเลยว่ะ <laughs> จับงู จับกบ Lake Church อะฮะ Lake Christ Church of Christ อือ อะไร <chuckles> อันนี้ถ่ายนี่ทดสอบว่าเราจะเดินได้ไกลถึงขนาดไหน แต่หนูเคยเดินนะ หนูเคยเดินถึงนู่นสนามกอล์ฟนู่นน่ะ
อืม
อือฮึ เดินคนเดียวด้วย เดี๋ยวนี้เดินมีเพื่อนก็สนุกอะสิ เดินคนเดียว หนูรำคาญอีเบล ตำรวจเยอะ ถ้าไอ้เบลเดินด้วยนะ <chuckles> ถ้าไอ้เบลเดินด้วย แป๊บเดียวมันอยากกลับบ้านแล้ว <chuckles> อย่างงี้เราเดินไปร้านอาหารได้เนี่ย ไปนั่งดื่ม <laughs> เออ หนูไม่ได้เอา กระ
กินร้านอาหารก็ไม่อิ่ม
กระเป๋าตังค์ เออ อิ่มมาก กินส้มตำก็อิ่มแล้ว
โอ้โฮน้ำ
อุ๊ยหนูกินเยอะมากเลยนะ
จะมีน้ำไหมนี่
ไหน มีสิ
เออนั่นไง
นี่มี นี่ไงน้ำ เขาก็พากันไปตกปลา มีคลองน้ำมาจาก Lake มีจาก Lake อันนี้ก็เป็นบ้านคน อย่าเดินออกถนนมา อยู่ ริม ๆ ตอนนี้เราเดิน ขณะนี้เราได้ประมาณ 13 นาทีนะคะ
รับเดินไปถึงเซเว่นมันจะถึง19,000ไหม
<laughs> 19,000 อ๋อ ลืมเอากระดาษทิชชู่มาแฮะ อ้าว เขาทำถนนเหรอ ทำบ้านเหรอ? อืม เรากะเวลาว่ามันจะได้กี่นาทีจากนี่ จากบ้านเราถึงเซเว่น หนูว่าน่าจะ
ครึ่งชั่วโมง
น่าจะประมาณ 25 นาทีนะ ประมาณนั้นแหละมั้ง คิดว่านะ ประมาณ 25 นาที 25 นาทีนี่กี่ไมล์คะพี่?
ก็เราไม่ได้ดูนาฬิกาด้วยซ้ำนะ
โอ้ โอ้ หนูลืมใส่นาฬิกามา เราจะได้เช็กได้ว่ากี่ไมล์ นู่นไงต้นปาล์มบ้านพี่มีใช่ไหมแบบนู้นน่ะ
ปาล์ม
เฮ้ย ไม่ใช่ต้นปาล์ม ต้นไอ้นี่ ต้นอะไรที่หอม ๆ อะ ที่เขาทำต้นคริสต์มาสนะ
ต้นสน
ต้นสนเหรอ? โอ้
สนใช่
เหรอ
หน้าบ้านพี่มีสองต้น
อืม
ต้นโต
ต้นสนเหรอ?
เวลานั่นก็ลมใบมันร่วงลงอะ
เหรอ?
พอดีไอ้ที่มาตัดต้นปาล์มให้แล้วมันก็มาสไลด์ออกให้มันบางลงอะ
อืม เดี๋ยว หนูจะพาพี่ข้าม มาฝั่งนี้ เพราะว่ามันทำถนน ตอนนี้ มาเลยรถมาแล้ววิ่ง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 รถมาแล้วห้ามจับกบเด้อแล้วกวางสวยสมัยก่อนหนูอยู่นิวเจอร์ซีย์นะนิวเจอร์ซีย์โอ้โหสวยนี่ลูกสวยจังเลย
สวย
ค่ะลูกอะไรอะหน้าบ้านหนูไม่มีมีคนละลูกกันลูกแดงๆสวยพิมพ์มันลูกพริกไทยเลยเนาะสวยเนาะอะ Hi <laughs> Let's go work out exercise come on โอ้โหลมลมโชยมาพัดใบไม้ปลิว <laughs>
เป็นสีทองแล้ว
เออ Thank you นะคะทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นตานะคะเพราะว่าแว่นตาเวลาใส่แล้วมันหงายเงิบค่ะมันเงิบมันมองไม่เห็นเราสายตาสั้น
สามตัวนั่นน่ะ
<laughs> มามาไม่ต้องไป Hunter มีกวางกวางคริสต์มาสกวาง Construction นะคะเขาก็ทำงานมีกวางซึ่งสวยกวางสีทองโอ้อากาศเนาะไม่เพอืมเหม็นน้ำมันอะมามารถเยอะเหม็นน้ำมันเหม็นน้ำมันเขาทำก่อสร้างอะทำถนน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาก็ไปเดิน วันนี้เราทดสอบเดินจากบ้านจะไปร้านค้าหน้าปากทางเซเว่นอีเลฟเว่นใบไม้ปลิวโอ้ลืมเอาเครดิตมาฮะไม่ได้พายเอาอาใกล้แล้วอีก8นาทีน่าจะถึง ตอนนี้ได้18นาทีแล้วเหนื่อยยังคะ อะฮะ กินบรรยากาศ กินใบไม้ <chuckles> กินบรรยากาศ อุ๊ย สีเหลือง พี่ดูต้นนี้ออกสีเหลืองสวย ๆ ไม่ได้ไลฟ์สด 2 วันแล้ว วันนี้ก็เลยขอไลฟ์เดินพาออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศด้วย นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์น่ะ ตอนเคยไปเที่ยว โอ้ อากาศมันดีจริง ๆ สวิตเซอร์แลนด์อากาศดีมาก ดอกไม้ก็สวย ต้นนี้สีเหลืองน่ะ ไม้เปลี่ยนสีอะ โอเค มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนู้น โอ้โฮ โอ้โฮ เฮ้ย เขาเรียกอะไรนะ
ลมบ้าหมู
ลมบ้า <chuckles>
เออ
เฮ้ย ตอนเด็ก ๆ นะ เราเห็นมันลม เราวิ่งไปเล่นนะ เวลาตีข้าว สีข้าวเนาะ ไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ กองฟางน่ะนะ ฟาง ไอ้ทะเบียนรถนั่นน่ะ มันเป็นทะเบียนรถมาจากฟลอริดานะ สีส้ม โอ้โฮ เดินได้ ดีนะวันนี้ไม่ออกกำลังกาย ไม่เข้ายิม กะว่าอากาศดี ๆ จะได้เดิน โอ้ย ท้องฟ้าสวยพี่ แดดออกแล้ว ดู ๆ ๆ มันเหมือนน้ำแข็งจะมาก้อนเมฆดูสิคะ สวยไหม ก้อนเมฆ มีแสงแดดออกแล้ว อุ๊ย ดีใจจังเลย แสง ดู ๆ แสงแดด สวยไหมคะ แสงแดด โอ้ย สวย ๆ ๆ มีแดดหน่อยหนึ่งอะ พี่รถไอ้นี่มา เขาข้ามมาฝั่งนี้มา รถมาแล้ว เร็ว ๆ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  ข้าม ๆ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  ข้าม ข้าม ข้ามฝั่งนี้ <sighs> ตรงนี้ก็เป็นเชิร์ชกำลังก่อสร้าง ตรงนี้ก็มีป่า